ครับ
ผมนาย Thanachot ชติรัตน์
ผมนายธนกรหอมชื่นครับ
วันนี้จะมาหาขั่วหม้อแปลงไฟฟ้า เราจะวัดแรงจ่าย วัดแรงจ่ายได้ 232 โวลต์กำหนดให้ B เป็นสีแดง ต่อไปเราจะมาทำการช็อตขั้ว H1 กับขั้ว B แรงดันที่ได้ 39 โวลต์ ขั้ว B เป็น Subdestructive Polarity ต่อไปจะมาทำการช็อตขั้ว H1 กับขั้ว A
ต้องมีได้ทำหรอ
แรงดันที่ได้ 118 โวลต์ ขั้ว A เป็น Additive Polarity